สวัสดีค่ะ หุ่นโชว์หน้าร้านหุ่นโชว์ไลฟ์สด สินค้าพร้อมส่งในไทยนะคะ มีเก็บปลายทางค่ะ งานด่วนงานรีบมีบริการจัดส่ง Messenger ค่ะ หรือจะรับสินค้าเองได้เลยค่ะ หัวหุ่นจะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ หัวเงินหัวทอง หัวตะกร้อ หัวผ้า หัวจุกเงินจุกทอง หัวตัด สินค้ามีหลายแบบค่ะ มีตัวหุ่นจะมีสีขาวกับสีดำค่ะ ที่พร้อมส่ง ฐานมีให้เลือก 3 สีค่ะ สีเงิน สีทอง แล้วก็สีดำค่ะ ฐานหนา ฐานบาง ฐานกลม ฐานแฉก มีล้อ สินค้าพร้อมส่งทุกรุ่นนะคะ มีเรทราคาส่งค่ะ 10 ตัวขึ้นไปค่ะ ตอนนี้จัดโปรนะคะ 15 ตัวส่งฟรีเฉพาะเขตกรุงเทพค่ะ หุ่นของทางเราขายส่งอย่างเดียวนะคะ ราคาส่งตรงจากโรงงานค่ะ สินค้าพร้อมส่งในไทย มีเก็บปลายทางค่ะ ส่งด่วน EMS ค่ะ หากจะส่ง Messenger ไม่มีเก็บปลายทางค่ะ ลูกค้าสามารถรับสินค้าเองได้ค่ะ หรือจะเรียกรถรับของเองได้ เช็คสินค้าหน้างานได้เลยค่ะ ไม่มีประกอบโชว์หน้างานนะคะ ทางเราเป็นงานใหม่แกะกล่องค่ะ จะเช็คสินค้าแค่มีตำหนิ แล้วจัดส่งให้ลูกค้าค่ะ สามารถรับสินค้าเองได้ ตัวหุ่นสามารถดูงานได้ค่ะ มีหลายรุ่นให้เลือกค่ะ เป็นงานส่งขึ้นห้างทั้งหมดค่ะ ทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ เปิดส่งของทุกวันค่ะ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ หากนอกเวลารบกวนสั่งสินค้าล่วงหน้าค่ะ นัดกับทางแอดมินได้เลยนะคะ งานแขนก็จะมีแขนไม้ แขนเงิน แขนทอง แขนพลาสติก แขนสีดำ สีวินเทจ สีมะฮอกกานีค่ะ มีหลายรุ่นให้เลือกค่ะ